สวัสดีครับ The Arch ทุกคนเนี่ยคงจะได้ยินเรื่องราวของกองทัพญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2มาบ้างเนาะไม่ว่าจะเป็นการที่ญี่ปุ่นโดนทิ้งระเบิดปรมาณูใส่ที่ฮิโรชิมาและนางาซากิจนทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยต้องยอมจำนนต่ออเมริกาในปี 1945 นะครับหรือแม้แต่จะเป็นการลุกรานของญี่ปุ่นในจีนเอ่ยหรือแม้แต่การขึ้นบกที่ประเทศไทยเอ่ยนะครับแต่ในวันนี้ครับวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวที่เป็นต้นเหตุของสงครามในจีนที่ญี่ปุ่นเนี่ยใช้เหตุการณ์ที่สะพานมาโคโปโลเนี่ยเป็นข้ออ้างเพื่อลุกรานประเทศจีนนะครับในปี 1937 ซึ่งมันเป็นเหตุของสงครามที่ยืดเยื้อเป็นเวลาถึง 8 ปีจนทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยเสียทรัพยากรและกำลังพลไปมากมายนะครับยืดเยื้อจนกระทั่งญี่ปุ่นเนี่ยแพ้สงครามโลกครั้งที่2ในปี 1945 เลย ปีค.ศ. 1931 กองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นได้ลุกลานที่ราบสูงแมนจูเรียที่อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีน และได้ตั้งจักรพรรดิปูยีขึ้นเป็นจักรพรรดิของรัฐแมนจูกัวซึ่งรัฐแมนจูกัวเนี่ยครับคือรัฐหมุนเชิดของทางญี่ปุ่นเขานะครับ จักรพรรดิปูยีเนี่ยครับคือจักรพรรดิองค์สุดท้ายของราชวงศ์ชิงนะครับณตั้งแต่นั้นเนี่ยมาเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบและเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆขึ้นประปรายอยู่บ่อยครั้งนะครับและเหตุการณ์ที่สะพานมาโคโปโลเนี่ยก็คือหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญ สะพานลู่โกนะครับหรือสะพานมาโคโปโลเนี่ยตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงเป่ยผิงหรือปักกิ่งในปัจจุบันนะครับ ใกล้กันกับสะพานนะครับคือเมืองว่านผิงซึ่งเป็นเมืองสำคัญของชุมทางรถไฟสายใต้ของจีน จึงทำให้กองทัพญี่ปุ่นเนี่ยครับมาตั้งค่ายแล้วก็ซ้อมรบอยู่เป็นประจำที่อีกฝั่งหนึ่งของสะพานเนี่ยครับอยู่บ่อยครั้ง ในวันที่ 7 กรกฎาคมนะครับปีค.ศ. 1937 ช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง ทหารจีนได้ยิงปืนไปทางที่ทหารญี่ปุ่นเนี่ยซ้อมรบกันอยู่แต่ว่าไม่ได้เกิดการเสียชีวิตหรือความเสียหายอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าพอถึงช่วงเวลาที่ต้องตรวจกำลังพลกันเนี่ยหลังฝึกเสร็จเนี่ยครับก็ได้เกิดเหตุขึ้นว่าทหารญี่ปุ่นนายหนึ่งเนี่ยหายตัวไป ทางการญี่ปุ่นเนี่ยครับเข้าใจว่าทหารจีนเนี่ยได้จับทหารญี่ปุ่นนายนั้นไปก็เลยยื่นคำขาดกับฝั่งจีนนะครับว่าจะเข้าค้นเมืองว่านผิงภายใน1 ชั่วโมงไม่งั้นจะโจมตีด้วยปืนใหญ่เสริมนะครับว่าทหารนายนี้นะครับไม่ได้หายตัวไปหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับคือภายหลังเนี่ยกลับมาครบ32นะครับไม่ได้เสียชีวิตไม่ได้บาดเจ็บไม่ได้เป็นอะไรทั้งสิ้นนะครับการยื่นคำขาดของฝ่ายญี่ปุ่นในครั้งนี้เนี่ยครับมันทำให้ฝั่งจีนเองเนี่ยไม่พอใจมากก็เลยปฏิเสธคำร้องขอของญี่ปุ่นครั้งนี้ไปนะครับ ทางฝั่งญี่ปุ่นเองเนี่ยก็เลยเริ่มทำการโจมตีด้วยปืนใหญ่ แล้วก็นำกองกำลังเนี่ยพยายามที่จะข้ามสะพานมาให้ได้ กองทัพจีนก็เลยป้องกันอย่างสุดความสามารถนะครับด้วยกองกำลังเพียง 1,000 คน แต่สุดท้ายแล้วกองทัพญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ข้ามมาได้อยู่ดี ในเช้าวันต่อมาครับ กองทัพจีนได้รับกำลังเสริมจำนวนมากเนี่ยจึงทำการเข้าโจมตีฐานที่มั่นของฝ่ายญี่ปุ่นอย่างรุนแรง แต่ว่าก็ถูกต่อต้านอย่างรุนแรงเช่นเดียวกัน จึงทำให้ต้องล่าถอยกลับมานะครับ ถึงแม้จะประสบความล้มเหลวในการโจมตีฐานที่มั่นของญี่ปุ่น แต่ฝั่งจีนเองเนี่ยก็สามารถยึดสะพานกลับคืนมาได้นะครับ ด้วยกำลังเสริมของจีนเองที่มีมากกว่าฝ่ายญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจึงยอมเจรจา แต่กองกำลังของจักรวรรดิญี่ปุ่นก็ยังตั้งรับอยู่ที่เดิมไม่ยอมล่าถอยสักที ทางญี่ปุ่นเองยอมเจรจา แต่ฝ่ายญี่ปุ่นเองก็จะถือว่าหากฝ่ายจีนเพิ่มกองกำลังก็จะถือว่านั่นคือการยั่วยุ แต่ในการเจรจาครั้งนี้คือการซื้อเวลาและระดมพลของฝ่ายญี่ปุ่น การเจรจาในครั้งนี้ทางญี่ปุ่นสัญญาว่าที่จะไม่รุกรานปักกิ่งและเทียนจิน และทางจีนเองต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์ในวันที่ 7 กรกฎาคม ด้วยการปราบปรามองค์กรต่อต้านญี่ปุ่นในจีน และต้องให้นายพลซ่งผู้บัญชาการกองพลที่ 29 ของจีนมาเป็นผู้ขอขมาทางญี่ปุ่นด้วยตนเอง ทางจีนเองเนี่ยครับก็ไม่สามารถรับข้อเสนอนี้ได้ จึงทำให้การปะทะครั้งที่ 2 เริ่มขึ้น กองทัพของจักรวรรดิญี่ปุ่นเนี่ยครับได้ทำการลุกคืบเข้ากรุงปักกิ่ง พยายามที่จะข้ามสะพานมาให้ได้ กองกำลังของจีนเองเนี่ยครับได้ทำการป้องกันอย่างสุดความสามารถ แต่ก็ยังถูกกองการปิดกั้นของกองทัพญี่ปุ่นและสามารถเข้ากรุงปักกิ่งได้ แต่ถึงแม้ว่าจะเข้ากรุงปักกิ่งได้เนี่ยครับ การปิดกั้นของกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยล้อมกองทัพจีนเอาไว้ในกรุงปักกิ่งเนี่ยหลายวันเข้า จึงทำให้กองทัพจีนเองเนี่ยต้องตีฝ่าวงล้อมออกมาอีกรอบหนึ่ง ถึงแม้จะตีฝ่าวงล้อมของกองทัพญี่ปุ่นมาได้ครั้งหนึ่งนะครับ ถึงออกไปได้แล้วก็ยังถูกล้อมอีกครั้งหนึ่งอยู่ดี การต่อต้านของกองทัพจีนในกรุงปักกิ่งจึงสิ้นสุดลงและทำให้กองทัพญี่ปุ่นสามารถรุกคืบเข้ากรุงปักกิ่งได้อย่างไร้การต่อต้านจากกองทัพจีน สงครามนะครับมันมีทั้งผลเสียและผลดีนะครับ แต่ส่วนใหญ่มันจะผลเสียซะมากกว่า ถึงแม้ญี่ปุ่นเองนะครับจะได้อะไรมาสั้นๆในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ต้องสูญเสียทั้งระยะเวลาทรัพยากรในการทำสงครามครั้งนี้ไปมากมาย เพราะญี่ปุ่นเองเนี่ยไม่คิดว่าสงครามครั้งนี้มันจะยืดเยื้อถึง 8 ปีนะครับ และการเข้ามาของสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 จึงทำให้กองทัพญี่ปุ่นเนี่ยต้องพ่ายแพ้สงครามไปนั่นเองครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่มานั่งรับชมรับฟังในวันนี้สำหรับวันนี้ เจ้าแมวครับ
Julian!